ช่วยเคลียร์ตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อย ช่วยเคลียร์ตรงกลางหน่อย
ช่วยเคลียร์ตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อย ช่วยเคลียร์ตรงกลางหน่อย เดี๋ยวเราเราจะแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวช่วย มาเพื่อนเพื่อนคนเจ้าหน้าที่ นะช่วยช่วยช่วย ได้นะเดี๋ยวก็จะมีเหล็กอยู่ เอาถ้าถ้าพร้อมก็ยกเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ยก อ่าถ้าพร้อมครับ ใส่เครื่องพร้อมด้วย เอานะหลวงพ่อมาได้เรียบร้อยแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณครับ
แต่นี่ที่รถคนก็ได้ไม่เป็นไรนะก็ไปได้แบบนั้น เอาเอ้ก็รอ
กระนั้น
มันก็เท่านั้นเกินมันเยอะมาก
กระทันหันเกินนะ
ค่ะ
อยากจะพูดถึงพี่นั่นมันเป็นมั้งครับพี่
หลังจากนั้นมาไม่ได้เป็นคนดีที่สุดเลย เป็นคนดีกับประชาชนทุกคนช่วยเหลือเต็มที่ ทำงานนี่เป็นคนที่ว่ารักในงานที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็รักลูกรักครอบครัวมาก เป็นคนดีที่สุดค่ะ
ครับ วันนั้นเนี่ยได้ได้คุยกันครั้งสุดท้ายปันปือมั้งครับ
ครั้งสุดท้ายในคุยกันตอนเดียวตอนเช้าเขาบอกป้าไปทำงานนะแล้วก็ทำเป็ดหมูป่าเลยเอาไปให้ที่เชฟได้กินกันนะคะ แล้วก็กินข้าวได้แล้วก็กัดให้กระปุกไปให้ที่เชฟแล้วก็เอาไปบอกน้องป้าไปทำงานนะ ก็ไปพอตอนเที่ยงตอนไปน้องนอนน้องปวดท้องอยู่ที่บ้านก็เอาเสื้อกอไปทำงานนะคะก็เอากลับมาเสื้อกอ กลับมาถึงน้องก็ไม่ได้คุยกับเขาสักคำเลยค่ะตอนนั้น พอสักประมาณเที่ยงตีสี่ตีห้าน้องจะไปเก็บแตงโมเพราะว่าเขาปลูกแตงโมในสวนนะคะ ก็น้องก็ไม่ได้ท่านน้องป้าไปทำงานมาป้าแต่งจะทุกข์แล้วนะทำไงดีถึงเราก็เลยบอกพาพี่เท้ากับพี่เคยไปค่ะชวนพี่เท้าพี่เคยไปไปตัดแตงก็โทรบอกป้าประมาณตีห้าว่าป้าป้าอยู่ไหนครับป้าไปทำงานไปวันนี้น้องไปเก็บแตงนะป้าทำไปกับใกล้น้องไปกับพี่เคยค่ะเพราะน้องเก็บไม่เป็นค่ะ พาพี่เคยไปเก็บก็ป้าบอกโอเคป้าทำงานนะแค่นี้แค่นี้ป้าขับรถนะคะ หลังจากนั้นน้องก็ไปไล่แตะไล่สวนเก็บแตงเนี่ยค่ะว่าคือในสวนดำนั้นนะป้าป้าป้าปลูกไว้นะผลผลิตของป้าเป็นแล้วนะ ภูมิใจในของป้ามากเลยเป็นลูกใหญ่ไล่สวนคือแบบมีความทุกข์มากเลยค่ะว่ามาเก็บมาว่าป้าป้าน้องเก็บส้มป้าแล้วนะน้องเก็บต้นแตงแล้วนะ ป้ามายืนมาขโมยแตงป้าแล้วนะนี่แตงสวยมากเลยก็เก็บไล่สดไปตลอดนะคะข้าวในเฟซนะคะ พอเก็บเสร็จขึ้นรถไป สักพักพี่เพื่อนตำรวจด้วยกันไปซ่อนหนูซินะคะรอยเดียวกันก็โทรมาหาน้องเล็กเป็นไงบ้างน้องก็น้องก็คือพี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่มากินแตงพี่นั่นค่ะแตงพี่นั่นช่วยมากเลยพี่นั่นเก็บแตงจากสวนนะคะ ก็ไม่ได้รู้อะไรเลยพี่ที่มาน้องเล็ก น้องเล็กทำใจดีๆนะ น้องเล็กรู้ข่าวแล้วยังมีการปะทะกันนะคะ เราไม่รู้เลยพี่จ๋าน้องไม่รู้เลยเลย เขาก็ไม่บอกอะไรน้องเลยค่ะ พอน้องท้าอะไรพี่เป็นยังไงเขาก็ไม่บอกว่าน้องท้าอยู่ไหนก่อนอยู่โรงพยาบาล ถึงขนาดไอ้ลุงหัน อะไรนะคะเขาใจซนค่ะ หนูก็บอกพี่เคยถึงโทรศัพท์แบตมันจะหมดนะคะตอนนั้นนะตอนที่ว่าโทรน้องพาแต่ไม่กินนึงลูกสาวอยู่ในรถค่ะตอนนั้นที่โทรซิโทรมาลูกสาวแม่โทรศัพท์มาพอมาปุ๊บก็อะไรพอรับผมกินลูกแตงเลยเสร็จหนังชาติแบตก็โทรหาโทรศัพท์คนคนห้าเบอร์คนนู้นคนนี้ห้าผู้กลับห้าห้าทุกคนเลยค่ะน้องชัดเลยโทรไปหมดเลยลืมได้โทรหาเบอร์พี่นั่นก่อนนะคะเบอร์แฟนก็ไม่ว่างแต่ไม่มีใครรับสายอะค่ะ ก็ใจไม่ดีแล้วอะค่ะคืออาการมันใจไม่ดีมันก็กังวลไปหมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
พี่ครับ พี่พี่นั่นแกว่งอะไรที่สุดตอนตอนที่แกคุยกับพี่แต่สิ่งที่แกว่งว่งมากเลย
แกว่างที่สุดแกบอกแกเคยคุยกับน้องว่า ให้ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าป้าเป็นอะไรไปนะป้าจะไม่ลูกเดือดร้อนเลยแม่ลูกลำบากเลย ให้ดูแลลูกที่ดีที่สุดนะป้า
มีลูกมีลูกกี่คนครับ
มีลูกก็คือภรรยาคนแรกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็คนที่สองคือไม่ได้จดทะเบียนหนึ่งคน ก็หย่ากับคนแรกมาจดทะเบียนกับน้องค่ะก็ได้ลูกด้วยกันอีกสองคน
สามคน
ค่ะคนที่สองได้หนึ่งคนด้วยค่ะแต่ว่าคือลูกสี่คนนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็น้องมันมีกับพี่นันคือสองคนค่ะ
ครับครับ
ที่จะฝากอะไรไปถึงคนร้ายที่ว่าก่อเหตุไหม
กองปราบ นับถือกองปราบมากๆเลยค่ะ น้องมั่นใจในฝีมือของกองปราบมากนะคะของกองปราบเนี่ย คือฟังไงต้องจับให้ได้แล้วก็ต้องให้ถึง ขั้นที่สุดเลยนะคะ
ครับพี่โอเค
น้องมั่นใจว่าของกองปราบต้องทำได้ค่ะต้องทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างป้าป้าไปทำคือสำเร็จทุกอย่างเลยค่ะ ป้าป้าไปในหน้าที่ของป้าป้าไม่เคยมีผิดหวังสักครั้งนึงเลย ป้าป้าบอกตลอดป้าป้าไปทำงาน
ครับครับพี่ครับพี่ครับ
การเทียบป้าป้าไม่ไม่เรียกเลี้ยง ทำตามหน้าที่ตลอด
ยังไงก็ขอความสำเร็จความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะ
ไม่บือลูกไม่บือลูกก็ไปดีเลยไปมาอย่างนั้นนะ เป็นที่ ความทุกข์
มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะไม่ได
แม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่นั่งแม่พี่น้องลุยได้ไหม
้
พี่น้องน้องลุยลูก เออลงกันไปลงกันมันไอ้ผู้นี้
นี่ลูกก็เลยจะมาค่ะเดี๋ยวลูกมาน้องกำลังยังเล็กมากเลยนะคะคนเล็กอะค่ะ แปดขวบเองค่ะอยู่ปสองเรื่องคุณธรรม เร็วมากเลย
ถึงเวลาของเขาเนี่ยมันคือ
ครับ
ไปใจ
แต่น้องมีความภาคภูมิใจมากนะคะกับกองฮก ขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณผู้จัดการทุกๆคนเจ้าหน้าที่ทุกๆนายนะคะ ที่ช่วยแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างในงานนี้คือความพร้อมไปหมดทุกอย่างเลยค่ะไม่ติดขัดใดๆสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็สารวัตรเท่นด้วยค่ะสารวัตรแบงค์ด้วยทุกๆคนที่มาช่วยในงานนี้นะคะคือช่วยกันเต็มที่มากๆเลยค่ะแล้วก็ผู้กับทุกๆคนทุกๆคนแต่น้องพูดเลยไม่ทุกคนน้องก็ขออภัยด้วยนะคะ
เออเอาไปขอบคุณน้องนะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกๆคนนะคะมาช่วย
น้องที่มาช่วยเออ
พี่นั่นป้าป้าของน้อง ได้เต็มที่เลยนะคะ ภูมิใจมากๆเพราะป้าป้าเคยบอกว่าน้องป้าป้าทำงานได้เต็มที่นะป้าป้าทำงานเพื่อชาติป้าป้าไปทำงานทุกวันป้าป้าขาดทุกวันค่ะไว้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกครั้งน้องจะบอกป้าป้าทุกครั้งเวลาไปทำงาน ป้าป้าเดินทางปลอดภัยนะคะคุ้มครองป้าป้าทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ครั้งนี้ไปไม่ได้มีการอะไรก็ต้องอย่างไรไม่ได้ ไม่ได้บอกได้สักอย่างเลยป้าป้าไปเอาเสื้อกอตามมาหนองเสื้อกออยู่ใน น้องก็ไปอยู่ในห้องป้าป้าออกไปเดินเดี๋ยวออกจากบ้านก็ไม่ได้เห็นหน้าป้าป้าเลย ทุกครั้งงานนี้ ป้าป้าทำสำเร็จทุกอย่าง
นะ
ป้า
ดีลูกนะ
ไม่สุขที่สุขนะ
ให้น้ำตาตกเลยครับ
ป้าไม่ต้องห่วงลูกนะน้องจะดูแลลูกให้ดีที่สุดเลยค่ะป้าไปสุขติสุขตินะ ที่ดีนะไปเจอพ่อนะไปเจอพ่อเย็นมีแสงเมส่วนมีแสงนะคะพ่อแม่ของพ่อนะแล้วก็พ่อแกนสกุลวงพ่อแม่ของน้องนะพ่อนะไปเจอปู่ย่าตายายทุกๆคนที่ลงรับไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปขึ้นสวรรค์นะคะอยู่ที่สุขที่สุขนะคะป้าป้าเป็นคนดีมากๆเลยป้าป้าต้องขึ้นสวรรค์นะคะป้าป้าต้องได้รับสิ่งดีๆมากๆนะคะป้าป้าเป็นคนดีที่สุดเลย ป้าป้าไม่ได้ทิ้งน้องไปแบบนี้
ถึงเวลาของเขาเขาจะเอากลับไปเรื่อง
เดี๋ยวน้องกำไรมานะป้าป้านะน้องเพิ่งมาด้วยน้องไปก่อนไม่จะไปรับป้าป้านะคะ ที่ของป้าป้าที่ป้าป้าบอกไว้นะคะป้าป้าภูมิใจที่สุดที่ป้าป้าได้เพื่อชาติป้าป้าบอกแล้วคือหน้าที่คือหน้าที่ครอบครัวคือครอบครัวเข้าใจป้าป้าทุกอย่างนะคะ
คือก็ไปไว้เลยถึงเวลาของเขา
เป็นตักนิ้งไปทุ่งมาเลยพี่ห้าคือเนี่ย